สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคลิปกินโดนแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ยายก็เลยไปได้เห็ดเผาะมา คนไทยเพิ่น พี่สาวคนไทยเพิ่นโทรหา เอาเห็ดเผาะบ่ว่าซั่น ยายก็เลยไปเอามากิโลนะคะพี่น้อง กลับเมืองไทยต้องหลายเดือนบ่มีเห็ดเผาะกินพี่น้องเอ้ย เห็ดบ่ทันออก <laughs> วันนี้เพิ่นว่ามีเด้อ เพิ่น พี่อ้อยสิเอาบ่ว่าซั่น กิโล 220 เหรียญค่ะพี่น้อง ยายก็เลยไปซื้อมานี่ ก็มาแกงแซ่บๆ กินนำกันนะคะพี่น้อง ได้เห็ดเผาะซื้อมาพี่น้อง ได้ส่ำนี้ บ่แม่นได้ส่ำนี้หรอกพี่น้อง แกงหน่อยหนึ่ง เพราะว่ายายกินคนเดียวนะคะ นี่ เห็ดตะไคร้ข่าไว้แล้ว ตำพริกตำตะไคร้ตั๊ว เอาพริกใส่จักหน่อยพี่น้อง หน่อไม้ยายต้มไว้แล้ว เรียบร้อย เอ๊ะ ก็ผักติ้วพี่น้องนี่ ผักติ้วเพิ่นแบ่งให้หน่อยหนึ่ง พอดีได้มาใส่ เพิ่นว่าบ่มีผักอัน บ่มีผักอันอิหยังอะ ใบอิหยังก็ ใบบักเม่าบ่พี่น้อง คนเหนือเพิ่นกิน คนเหนือเพิ่นกินนะคะ ใบบักเม่า นี่ใบผักติ้วพร้อม เดี๋ยวให้ยายตำพริกเก็บบาดก่อนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเบิ่งนำกัน แกงแซ่บๆ เครื่องแกงก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ตำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ส่ำนี้ก็เอาแล้วก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย มา มา นี่ใส่หม้อแกง แซ่บๆ นำกันนี่ น้ำหน่อไม้กำลังเดือดๆ โอ้ เดือดบุดๆๆ เป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวโอเคก่อน เดี๋ยวใส่แกงใส่พริกนำกัน อ่ะ พี่น้อง ใส่พริกซะก่อน ใส่พริกแซ่บๆ ในครัวฮ่องกงก็ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ห้องบ่ใหญ่ เอ้ย ก็ส่ำนี้เฮ็ดไป เฮ็ดกินให้เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่ง ชีวิตฮ่องกงก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย บ้านบ่ใหญ่ โอ้ ก็เป็นตาแซ่บว่ะ จั่งใดมันก็บ่พ้นน้ำปลาแดกดอกเอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่นะ เอาเห็ดใส่จักหน่อยพี่น้อง เอาใส่แล้ว เห็ดใส่เข้าใส่ โอ้ โอ้ แซ่บแท้บาด เห็ดใส่แล้ว เดี๋ยว ยายบ่ได้ใส่น้ำยานางค่ะพี่น้อง ลืมว่าเพิ่นใส่น้ำยานางบ่ เพิ่นว่า รอให้มันเดือดจักบึดเนาะพี่น้อง ให้กินแซ่บๆ เดี๋ยวใกล้สิปรุงค่อยใส่ชูรสใส่น้ำปลาแดกนะคะพี่น้อง รอจักบึดหนึ่งให้มันเดือด เอ๊ะ แซ่บบ่วะ โอ้ พี่น้อง เดือดบดๆ แล้ววะนี่ เอาผักเข้าใส่พี่น้องเอ้ย ผักติ้ว เพิ่นได้ผักติ้วมา เอาลูกโดดใส่นำพี่น้อง แซ่บๆ เด้อ ลูกโดด ลูกโดดใส่พร้อม โอ้ แซ่บเด้พี่น้อง เห็นว่า <coughs> เอาปลาร้า เอาปลาแดกถ้วยเก่าใส่นำพี่น้อง น้ำปลาร้า นี่ เอามาจากเมืองไทยพุ้นเด้อพี่น้อง นี่ แซ่บอะไร โอเค ผงชูรสอยู่ไสล่ะพี่น้องเอ้ย ผงชูรส ผงชูรสบ่เห็นเนาะ นี่แต่ว่าผงชูรสเกลือ เกลือตัวนี้พี่น้อง หาผงชูรสกันเด้อบาดนี้ ผงชูรส กินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง สุกแล้ว สุกแล้ว ฮะ มาบัดนี้พี่น้องเอ้ย แกงเรียบร้อยแล้ว แกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้พี่น้อง ใส่ใบผักติ้ว บ่ได้กินหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย พอดีกลับมาอยู่เมืองไทยบ่ได้กิน กลับมาฮ่องกง <coughs> เห็ดตามมาติดๆ พี่น้องเอ้ย ว่าหันตำพริกไอพี่น้องเอ้ย <laughs> ซิมเบิ่งกันแซ่บบ่ อร่อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวซิมเบิ่งกันเห็ดเผาะ ยำแตกเปาะคือเพิ่นว่าบ่ อร่อยพี่น้อง ใช้พาเบิ่งกับอันหนุ่มอันเฒ่าอันแก่อะค่ะ มันหมดกัน อันนี้มีข้าวไปเด้อ เอาหุงข้าว ยายหุงข้าว มันมีผักกับพี่น้อง จับลงต่อ บ่ได้กินหลายปีแล้วพี่น้องค่ะ คนจริงคนกลับกินแต่ข้าวเหนียวคือเก่าหาพี่น้อง แกงเห็ด ยายบ่ได้มาข้าวเหนียว อร่อยพี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดบ่ได้กิน สิกินเผื่อเด้อมื้อนี้ ดู ใบผักติ้วนะ มันว่า ใบผักเม่าหรือใบผักอันนั้นบ่มีพี่น้อง เพิ่นเอาผักติ้วให้ อร่อย อร่อยพี่น้อง บ้านเฮาก็คงกินบ่อึดบ่อยากเนาะพี่น้อง แต่ฝนตกล่ะ แต่ยายไปเดือนกว่ายายยังบ่ได้กินเนาะ อึ่ง เห็ดบ่มีพี่น้อง กลับมาฮ่องกงใช่ไหม น้องสาวว่ายายฝนตกอึ่งออกเหรอ <laughs> บ่ได้กินอึ่งอ่ะ แต่ว่าเกาหลงเสง ถ้าเฮาสั่งก็ได้อยู่ค่ะพี่น้อง พอถึงจากบ้านเฮามันก็สดเนาะ มันยังส่งมาอยู่ ซื้อมา 220 เหรียญก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทบ้านเฮาน่ะพี่น้อง ร้อยหนึ่งก็ 400 กว่าบาท 1,000 กว่าบาทนี่หว่า อร่อย ถ้ายำถืกดอกอ่อนก็แซ่บหน่อยนึงเนาะ ยำถืกดอกแก่ก็ยำบ่ขาด <coughs> ว่าหั้นชิมพริก สำลักพริกพี่น้องเอ้ย พอได้ไออยู่แกกๆ อยู่ ยายเปิดแอร์พี่น้องเอ้ย ฮ่องกงวางนี่ฮ้อน อร่อย ฟ้าวกินฟ้าวไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ฮ้อน ยายว่าจะเฮ็ดกันคลิปเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งกะคนเดียวพี่น้อง เห็นแน่บ่เห็นแน่ จับกล้องบ่เป็นพี่น้อง มือหนึ่งจับกล้อง มือหนึ่งตำพริกก็บ่ได้ <laughs> เบิ่งในตอนกินเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ถ้าถืกใบอันนี้ก็แซ่บมาน้อยพี่น้อง ส้มๆ อะ ใบผักติ้ว อร่อย โอ้ เผ็ดพี่น้อง ขี้มูกไหล โทษหลายๆ พี่น้องเอ้ย เอาไปคำหนึ่งเด้อ แซ่บๆ เด้อ คำหนึ่งเนาะพี่น้อง เริ่มจะอิ่มละ กินบ่เบิดดอก ในหม้อก็มีพี่น้อง ห่อไปกินที่ทำงาน โทษหลายๆ พี่น้องเอ้ย ไปแล้ว เรียบร้อยพี่น้อง ไปเฮ็ดงานได้ หัวหน้าโทรเอิ้นอยู่ บ่ได้ฮับเพิ่น จั่งใดยายขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะ ที่เบิ่งยาย สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ